คลิปนี้มาทำน้ำพริกหนุ่มสูตรใส่กระเทียมสดกันนะคะ หลายๆท่านบอกยายแต้วมาว่าใส่กระเทียมสดจะหอมอร่อยกว่าใส่กระเทียมเผาหรือว่าใส่กระเทียมย่าง เดี๋ยวมาลองทำกันดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง และพริกวันนี้ยายแต้วก็จะใช้เป็นพริกหยวกก็จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ จะเพิ่มความเผ็ดก็จะมีพริกจินดาสีเขียว หัวหอมแดง กระเทียมวันนี้จะไม่คั่วนะคะ จะใช้เป็นกระเทียมสดค่ะ ทุกๆอย่างต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนสุด นำพริกลงไปเรียงในกระทะแล้วเติมน้ำลงไปเพียงเล็กน้อย น้ำก็จะช่วยให้พริกสุกเร็วแล้วก็มีความนุ่มข้างในไม่เหม็นเขียวด้วยค่ะ อย่าลืมปิดฝานะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ ระหว่างที่รอเราก็มาปอกกระเทียมแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จะได้โขลกง่ายๆ นี่ค่ะ พอผ่านมาประมาณ สองถึงสาม นาทีน้ำก็จะเดือด พริกก็จะเริ่มนุ่มแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาพลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านเสร็จก็อย่าลืมปิดฝาด้วยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าพริกจะสุก พอพริกสุกดีแล้วยกลงจากเตาให้อุณหภูมิลดลงก่อนนะคะ และปอกเปลือกพริกหยวก เปลือกพริกตรงนี้ก็จะมีความแข็งไม่อร่อยค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกหอมแดง สำหรับพริกจินดาไม่ต้องปอกเปลือกโขลกได้เลยนะคะ อันดับแรกก็จะมาโขลกกระเทียมก่อน เติมเกลือลงไปประมาณปลายช้อนชา สำหรับกระเทียมก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ใส่มากเผ็ดมาก ใส่น้อยเผ็ดน้อย แล้วเติมเกลือป่นลงไปปลายช้อนชากระเทียมจะได้ไม่ลื่นนะคะ จะได้โขลกง่ายๆ จากนั้นก็เติมหัวหอม แล้วโขลกให้ละเอียด หัวหอมละเอียดดีแล้วก็เติมพริกลงไปแล้วโขลกให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยเกลือป่นและผงชูรสหรือว่าปรุงรสตามชอบ พอโขลกจนเกลือละลายดีแล้วก็ตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับยายแต้วว่าการที่ใส่กระเทียมสดในน้ำพริกหนุ่มก็จะมีความเผ็ดแล้วก็กลิ่นกระเทียมก็จะแรงนิดนึงนะคะ และถ้าเป็นกระเทียมไทยกลิ่นก็จะแรงกว่านี้อีกค่ะ และถ้าหากท่านไหนชอบความหอมความเผ็ดจัดจ้านสูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ลองไปทำใส่กระเทียมสดกันดูนะคะ